ในตำนานที่สุดของ รุ่นรุ่นยายกำครับ ต่อจากยายกำนะครับ ยายกำกับยายอันยายกำกับพี่ พี่อันนี้ใครใครใครก่อนกัน ฮะ
กับ ได้ขับไปจ่อย
ปล่อยอยู่คนเดียวว่าป่าต้องเหงาแน่เลย
รู้ได้ไงว่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวพี่อาร์มไม่อยู่ใช่ไหม
ทำรู้ได้ไง
พี่อาร์มลาในกลุ่ม
อ่ะสองลาสัปดาห์สองอาทิตย์
อ๋อเหรอ โอ้เขาลงในกลุ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะได้แล้ว
อืม
อร่อยมากเลย
โอ้มันหอมอยู่ดิ
แซ่บแซ่บอีเลย
กินผู้เดียวสิไปเมืองเลยเมื่อใดก็
ไปเมืองเลยวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอืมจะพาไม่จะพาเมืองเลยเบ้าเลยก็ไม่เคยเห็นไอ้จัน
ใช่
เซอร์รุ่นแบบนานมากเลยนะ
จำพูดจำ จำว่าภาษาเริ่มอะไร
ปาก ปากพี่จันจะบอกว่า บ่มาและละอ้าย อ้ายข่อยบ่มาและละข่อยเมื่อย แล้วก็เห็นพี่จันเหมือน เดิมครับ
หอดมือกะคิดหอดมือกะมากที่เรา
ฮ อดมูฮอดมือก็คิดฮอดมูเอ้ย เห็นเอ้าเห็นยายจันอีกแล้วแต่ใส่ว่าว่าว่าโอ้ยอ้ายผมข่อยเมื่อยแล้วข่อยว่าจะมาแล้วว่าไหวแล้ว
เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่วันที่
เออ ยังแอลดีอยู่ยังงันยังเต้นยังเข่าคอยังดีอยู่เอา สัญญาณบ่มีละบัดนี้
มีแต่คนเข้าไปดูนะ
ฮะ
มีแต่คนเข้าไปดูนะ
เข้าไปดูอะไร
คลิปที่พี่แม็กลง
ลงว่าพี่จันใช่เหรอ
ใช่
เออก็นั่นแหละ
ที่พี่แม็กลงอ่ะมีแต่คนเข้าไปดูเต็มเลย
เออ เขาก็อยากรู้ว่ารุ่นตำนานรุ่นเดินนะมันหน้าตาเป็นยังไงยังไงเขาอยู่ได้ไหมอยู่แบบยังไงทำไมถึงใช้ชีวิตอยู่ได้ถึง ไม่ใช่ เศร้าปีละติสิบ
เศร้ากว่าปีแล้ว
เศร้าปีอีหลี
ใช่
โอ
ยี่สิบ้สามยี่สิบสี่ปีแล้ว
พี่น้องเบิ้งนี่ต้องถามว่า ฉันต้องต้องต้องทำยังไงถึงอยู่ได้ได้ถึงขนาดยี่สิบสี่ปีเนี่ยมันมันมีอะไรเอาเดี๋ยว
ก็ เราก็
สัญญาณก็ไม่มีไว้
เราก็อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ
เออ ถามว่าเราเจออะไรโอ้
อันเดี๋ยวเด้อพี่น้องไปรับเงินก่อนมันนี่เงินออก
สัญญาณก็ไม่ค่อยดี เอาอีหลีบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยบอกสิ
เดี๋ยวจะว่าสัมภาษณ์ไง
ว่าสิสัมภาษณ์ก็ไม่ได้สัมภาษณ์จอย ว่าได้หน่อยๆนะครับพี่จันเขาอยู่ยี่สิบปีแล้วนะครับพี่น้อง เด็กเด็กเด็กน้อยที่มาอยู่ใหม่ต้องถามพี่จันว่าทำไมใช้ใช้ชีวิตอยู่ไงถึงอยู่นานอันนี้นะครับดาว ติ๊กต็อก ของเรานะครับ น้องอะไรนะเอ้าดาวมีแต่คนไปรับเงินแล้วพอดีเงินเดือนออกมีแต่คนหนีไป
แม่หนูไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่
โอ้นี่ใครเดือดร้อนเท่าไร พอบายเฮ้ยนี้ พอบายเฮ้ย
พูดพอจ้า
บัดไดโหม
ไม่ได้ไม่ได้แกงเขียวหวานน้องอ่ะ
แกงเขียวหวาน
นมเวง
เวงโอ้ยจะไงเลยนี่
ไงคลัง
โอ้จะแกงคลาง
ไงคลัง
โนโนสรกนานี่
เรียนโนบุรีรัมย์จ้า
โนบุรีรัมย์
จ้า
อำเภอนะ
อำเภอบ้านด่านโนบุรีสตึก
อำเภอ ฮะอำเภอเอ้ยนี่
บ้านด่าน
บ้านด่านโอ้บ้านด่านมันมันเคย ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยได้ยินมันมันอยู่เยื้องกันกับสตึกได้แหละแต่มันแยกกันเฉยๆก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสอง
อ๋อสวัสดีครับ นาเดียอยู่จังหวัดอะไรครับ สมุทรสงครามโอ้ สาวสาวแม่กองเออ
สาวแม่กอง
สาวแม่กองนะครับ ปลาทูใช่ไหมครับ
ปลาทู ปลาทู
ปลาดาราสาวท่านนี้ทำไมวันนี้มีคนหน้าแต่งให้ครับวันนี้อ่ะ แต่งหน้าก็
หน้าเต็มมัน
เอามันมีสัญญาณอีกเลยไหมพอพอไอ้เฟิร์นคือมันมีสัญญาณปะ
เอาเฟิร์นกล้องสูงนี่เฟิร์นไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เด้อ
สวยเออแต่งแบบนี้น่ะอ๋อที่ว่าสวยๆคือพี่พี่ตุลาแต่งให้เหรอ
ไม่แต่งเอง
เออถ้าแต่งแต่งสวยๆยำจำงี้ ถ้าถ้าเจ้าเวเฟิร์นแต่งเองคือตาดำๆนะครับจะแบบ กรีดตาแบบ โอ้โห หางตาแบบดำมาก ป้าปาบอกว่าให้แต่งแบบเบาๆสวยๆใสๆ เพิ่นมักเขียนเขียนเขียนไอ้อายไลเนอร์ดำๆในหลายใหญ่ๆนะ
บล็อกตา
บล็อกตาดำๆเออวันนี้พี่ตุลาเขาแต่งให้วันนี้พี่ตุลาทำไมใจดีแต่งให้ล่ะ
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อน
รับปากว่าเลยเหรอ
เอารับปากไว้แล้วเออ นี่นะครับ
รับปากทุกวันครับป๊า
เออดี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  ว่าแม่เราคนนี้หาเขาหาหนามามาสู้กินก็เลยได้รับปากเป็นว่าที่แต่งหน้าให้เป็นว่า
โอ้แม่จ้าจะหนูนี่ละหา
เออ
อีเพื่อนไม่เห็นอย่างจักอย่าง
บอกโอ้ นั่นว่าไปว่ามา กลับกันตัวนี้
ไม่เขาฝากถือว่าบอกข้างหน้ามา
วันนี้เงินเดือนออกบอกเอ้ยเงิน ค่าแรงออก อันนี้จะเป็นสวนไฮโดรลิกนะครับ อ๋อลูกไส้นอน ลูกไส้นอนบหลับนอนนอนบตื่นเลยบัดเหนียว วีน้องน้องไปทำอะไรมาทำไมไม่หลับไม่ตื่น อ๋อเหรอ เพิ่งนอนเมื่อกี้
ได้ตุ๊กตาอีกหลายตัวอยู่หรอกกอง
สวัสดีครับกินข้าวยังครับวันนี้กี่รอบแล้วครับ วันนี้กินข้าวกี่รอบแล้วไม่มีอะไรกินเลย ครัวเราไง เขียวหวานครัว เขียวหวานข้าวปุ้น โอ้เหมา มีคนมีคนเหมาครับ
พี่หนึ่งเลี้ยง
พี่หนึ่งเลี้ยงพี่หนึ่งมีเงิน สิบบาท
เอาเอา
ครับ วันนี้วันเงินเดือนออกนะครับเงินวิกเงินค่าแรงออกนะครับ หน้าห้านพักก็จะแบบอบอุ่นนิดนึงครับทุกคนแบบ โดยป้าโทนครับป้าโทนเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นที่สุดค่ะ
วิกแรกวิกแรกใช่ไหมนี่ วิกแรกนะครับที่ออกงานมา
ต้องร้อนหลุดพี่น้องว่าจริง
<laughs> ที่เหลือติดลบหรือเปล่าจะต้องต้องถามว่าติดลบไหม เออเออเออ นี่นะครับ วันนี้หน้าเวหน้าห้านพระ วันนี้เราจะคึกคักหน่อยนะครับ ผู้อันผู้เสือไล่ๆเขาสีหันหันหลังให้นะครับไม่ค่อยหันหน้ามาเลย <laughs> วันนี้ วันนี้เสียวันนี้เสียเงินนะครับวันนี้ บาสประจันมาผู้แรกเลยไหม ประจันมาต่อคิวคนแรกเลยเหรอ ว้า บ่หันมาจากเทือพอแต่เบิ่งหน้าหน้าสิงิ้วคิ้วขมวดได้จักหน่อยมื้อนี้หน้าสิเข่งจักหน่อย
มาป่ามารับเงินเหรอ
มาครับ
เซตซีเหรอครับ
เซตโอครับ
โอ้ยแล้วใครนั่งอยู่
ป้าปาเบอร์กี่ล้านนะครับ
ที่ไกลกว่านี้ นู่นสลัด วิ่งยังไงกว่า
นี่คืออะไรครับ
นี่คืออะไรครับ
นี่คืออะไร
เขามาแจกเงินครับวันนี้เขาแจกเงินครับ น้องเติ้ลไม่ต้องเอานะครับน้องเติ้ลได้มาอะไรเยอะแล้วครับ <laughs> ต่อคิวครับ ต้องต่อคิวนะครับ
ป้าป๋า
ป้าป๋าไม่เอาครับป้าป๋ายังไม่เอาครับ เป็นไงครับน้องเติ้ลครับน้องเติ้ลได้คิดว่าจะได้กี่แสนครับวันนี้ครับ
ได้ หนึ่งแสนครับตัดได้หนึ่งร้อย
นี่นะครับวันนี้แบบทุกคนแบบตื่นเต้นมากเลยนะครับ
อะไรวะทำอะไรวะ แกว่าชุดอะไรไม่จะได้ยินว่าสองคู่จะได้สองชาติอะไร
หน้าก็จะมาทันได้แล้วทั้งแต่งหน้าทั้งเพราะว่าเราต้อง ต้องมาต่อคิวนะครับ ถือโอกาสแต่งหน้าไปด้วยคนติดขนตาไปด้วยเบิกเงินไปด้วยนะครับซ้ำได้หลายอย่างนะครับอ่ะ ขนตายังไม่ทันได้ติดอ่ะมาเบิกก่อนนะ
จะจะผู้หายอารมณ์กับตาต่อ ไม่ต้องขอดูกระจกหน่อยอ่ะ
อันนี้พร้อมแล้วครับหน้าเต็มแล้วพร้อมแล้วครับวันนี้คนนี้พร้อมกับเพื่อนครับ แต่งหน้าแต่หกโมงเย็นครับ
ใช่ค่ะไม่ได้ทำร้องเพลง
โอเค อันนี้น้องโอเล่ดงกระทิงแยงยิมนะครับ น้องโอเล่ดงกระทิงแยงกระทิงแดงยิมนะครับ ยังไงหายดีหายป่วยยังลูก
หายแล้วครับ
อ๋อ
แต่ก็ยัง
มีคนลาแทนแล้ว
ลาแทน
ว่ายคืออะไรครับ
ว่ายคืออะไร
อ๋อเขาจะมาหอมแก้มพอดีปะปารัดไว้ก่อนก็เลยว่ายเลยใช่ไหม เอาเลยตามสบาย มันตื่นมันตื่นว่า เอาเห็นกันอีกแล้ว โอ้
เจอใหม่แล้ว
เจอบ่อยมากเลยนี้โอ้ คุณ แห่งออกงานแห่งพี่ขึ้นพี่ขึ้น อยู่ดีกินดี
ตอนที่แล้วต่อย
เออ
บ้านโนนม่วง
บาด อันนั้นคืออยู่ข้างเทิงสุดแล้วผู้ใดนั่นน่ะ บาด อะไรจะไปอยู่เพื่อนใหญ่สูงกว่าเพื่อนแท้ โอ้ย เนาะ เนาะ สวัสดีครับแม่กินข้าวยัง อ๋อข้างหลังก็มีคนอยู่ติ แม่ ตรงตรงนั้นก็มีคนอยู่เหรอ บ้า